โครงงานคุณธรรม จิตอาสา เรื่องพัฒนาวัดตัดจากมือถือ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่ามือถือนั้นแทบจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ไปเสียแล้ว ไม่ว่าจะเวลาไหนก็มักจะหยิบจับขึ้นมาเล่นเสมอ โดยเฉพาะกับนักเรียนหลายคนที่มักใช้เวลาในวันเสาร์อาทิตย์ไปกับการเล่นมือถือตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่ทำกิจกรรมอื่นๆเลยก็มี ซึ่งพฤติกรรมติดมือถือเหล่านี้จะส่งผลเสียต่อร่างกายและพัฒนาการอีกทั้ง จากสถิติพบว่าปัจจุบันมีเด็กใช้มือถือนานถึง สามสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งปกติแล้วไม่ควรเกิน สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จากพฤติกรรมติดมือถือส่งผลให้ไม่สนใจหรือเบื่อที่จะทำกิจกรรมที่เคยชอบ ใจร้อนชอบใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมือถือมากเกินไป โดยไม่เปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นๆ สมาธิสั้น วอกแวก อยู่ไม่นิ่งเวลาที่ไม่ได้จับมือถือ รวมถึงเล่นมือถือขณะทำกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลากินข้าว ทำการบ้าน หรืออ่านหนังสือ เกิดอาการง่วงซึม อ่อนเพลีย ปวดตา เนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอและจ้องมือถือมากเกินไป จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ทำให้กลุ่มต้นกล้าความดีได้เกิดความตระหนักที่จะสร้างเสริมคุณธรรมขั้นพื้นฐานให้เกิดกับตนเองและสังคม เกิดกัลยาณมิตรในการที่จะสร้างจิตสำนึกที่ดีกับเพื่อนๆ โดยใช้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดตัดจากมือถือ ปัญหา นักเรียนหลายคนใช้เวลาในวันเสาร์อาทิตย์ไปกับการเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดทั้งวันใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์ สาเหตุ ปัจจัยภายใน เนื่องจากติดเกม เสพติดการเล่นโซเชียลมีเดีย ปัจจัยภายนอก ผู้ปกครองปล่อยให้เด็กใช้มือถือตามลำพัง ไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการใช้แต่ละวัน ทำให้เด็กใช้มือถือติดต่อกันเป็นเวลาวันละหลายชั่วโมง เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน เก้า คน ลดการเล่นโทรศัพท์มือถือในช่วงเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นผู้มีจิตสำนึก เป็นคนดีมีจิตอาสา รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม มีความพอเพียง รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทางแก้ ใช้กิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาดห้องน้ำ ทำความสะอาดศาลาการเปรียญ กวาดใบไม้ เก็บขยะรอบบริเวณวัด พระราชดำริรัชกาลที่เก้า บ้านวัด โรงเรียน หรือที่เรียกย่อๆว่า บวร บ คือ บ้าน บ้านที่มีชาวบ้านมีคนอาศัยอยู่ ผู้ที่จะสืบสานวัฒนธรรมศาสนา ว คือ วัด วัดที่มีพระสงฆ์ผู้ที่อาสาจะละกิเลสทางโลกมาศึกษาพระธรรม ร คือ โรงเรียน แหล่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้